สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับช่อง NAO Ontour ชีวิตนักเดินทางนะ วันนี้น้าโอก็อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเพื่อนๆเดินทางกลับมา บ้านนะที่จังหวัดขอนแก่นนะในช่วงสงกรานต์นี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนไร่นะที่ขอนแก่นนะครับ ก็ ฝนตกพอดีเลยออกมาทุ่งนาเนาะ ออกมาทุ่งนาแล้ว ตอนแรกมันไม่มีฝนเลยนะ มันครึ้มๆมาเฉยนะแป๊บเดียวนะครับ ตกเลย นี่ ตอนนี้ก็ติดฝนนะไปไม่ได้นะครับเพื่อนๆ บรรยากาศดีนะครับ ที่ต่างจังหวัดนี้นะครับ ลมเย็นๆเนาะช่วงนี้ฝนตกเลยเนาะ ก็เดินทางมาตั้งแต่ตอน เอ่อวันที่ ตอนเช้าเนาะตอนเช้าวันนี้แหละ ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงนะครับ ก็เลยเดินทางออกมาที่ ไร่นะที่ขอนแก่นนะครับ เดินทางมาก็ มาดูนาเนาะว่าเป็นยังไงเนาะ บ่อปลาตอนนั้นที่น้าโอมาช่วงปีใหม่นะครับ เนี่ยบ่อเนี่ยน้ำลดลงไป เยอะเลยนะครับ ที่ว่าน้าโอมาใส่ข่ายดักปลานะตรงนี้ น้ำลดลงไปเยอะเลย ฝนตกแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับน้าโอเข้าบ้านไม่ได้แล้วตอนนี้ เปียกแล้ว ก็ได้ไถไว้แล้วนะพ่อเขาก็ไถดันที่ไว้นะ ไว้เพื่อทำนาในปีปีนี้นะครับช่วงฝนลงนะช่วง ประมาณเดือนพฤษภานี่ก็น่าจะได้หว่านข้าวนะครับ ฝนลงมาเนาะเมษาพฤษภา พฤษภามิถุนายนนี้ก็จะทำนาแล้วนะครับ ช่วงฤดูของเอ่อทำนาปี หกสี่เนี่ยนะครับก็จะทำประมาณช่วง เดือนมิถุนาเนาะพฤษภามิถุนายนนี้ก็ได้ได้ทำนาแล้ว ก็เตรียมไถแล้วก็ปรับที่ไว้นะครับ ตรงนี้เนาะ ปรับที่ดินแล้วก็ไถไว้เนาะ โอ้แรงเลย ตอนนี้ตกแรงมากนะครับเพื่อน ฝนสาดแล้วตอนนี้เถียงนา ทั้งลมทั้งฝนนะครับ เนี่ยมอเตอร์ไซค์มา ไปไม่ได้เลยทีนี้ ต้องรอฝนหยุดตก รอฝนหยุดตกก่อนค่อยเข้าไปในบ้านนะครับ ตอนนี้ก็คือ นั่งรอไปก่อนนะครับ ตอนที่น้าโอเดินทางมาที่นี่นะ เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ มันเอ่อ รถไม่ค่อยติดนะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นเมื่อวานหรือวันก่อนเนี่ยรถจะติดมากเลยนะ แต่พอดีน้าโอเดินทางมาวันนี้ ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเดินทางมานะครับ พอดี เอ่อ คิดไปคิดมาก็เดินทางมาเนาะคิดถึงลูกเนาะ ก็เลยเดินทางมาที่บ้านนะครับ ลูกก็ ถามว่าพ่อทำไมไม่มาเหรออะไรประมาณนี้ คนอื่นเขามากันหมดแล้วพ่อทำไมไม่มาอะไรประมาณนี้นะน้าโอก็เลยตอนแรกตั้งใจว่าจะไม่มาแล้วล่ะทีนี้ก็เลย คุยกันกับแฟนนะว่าไปดีหรือเปล่า ก็เลยตกลงกันว่าที่ สงสารลูกเนาะก็เลยเดินทางมานะที่ บ้านขอนแก่นนะโอเคนะครับตอนนี้ฝนตกแรงมากเลยนะครับ ฝนเริ่มซาลงแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะ เมื่อกี้นี่ทั้งลมทั้งฝนเลยนะครับน้าโอนี่ไม่มีที่อยู่เลยเนาะขนาดอยู่ใน กระท่อมนะในเถียงนานะครับ เปียกหมดเลย ดูครับน้ำเมื่อกี้นี่ตรงนี้แห้งเลยนะเพื่อนๆ ตรงนี้ไม่มีน้ำเลยนะมันไหลมาเนาะ ดูเนี่ยมันไหล น้ำเซาะหมดเลยนะเนี่ย มาจากไร่มันนะฝั่งนู้น ตรงนี้มันจะเป็นที่ต่ำเนาะ ต่ำลงมา ก็น้ำก็ ขึ้นมานิดนึงนะครับ จากที่มันแห้งๆลงไปแล้วเนาะ เมื่อกี้ตกแรงนะครับทั้งลมทั้งฝนเลย ที่ฟ้าก็ยังร้องอยู่เลยนะครับ ถ้าไม่หยุดนี่นะโอก็ไป ไม่ได้นะเข้าบ้านไม่ได้นะเนี่ย ต้องรอให้ฝนแบบหยุดเลยเนาะ แสงแดด อ่าแสงแดดออกแล้วเนาะ แต่ว่าฝั่งนี้ยังครึ้มๆอยู่นะ ทางด้านนี้นะครับ ก็เริ่มซาลงหน่อยแล้วลมก็ไม่ค่อยมีแล้วลมไม่มี ก็รอให้ฝนหยุดนิดนึงก็จะไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ฝนก็ได้หยุดแล้วนะครับ เดี๋ยวน้าโอก็จะเดินทางเข้าไปในหมู่บ้านของน้าโอแล้วนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศดีมากเลยฝนตก ตอนนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่นะ แต่มันก็ซาลงไปแล้วเนาะ แดดออกแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่ครับ แดดออกแล้ว น้ำก็ขึ้นเยอะ นิดนึงนะครับ น้ำขึ้นนิดนึงเนาะ ฝนมันก็ตกแรงอยู่ค่อนข้างแรงเลยทั้งลมทั้งฝนเลยเมื่อกี้เนาะ น้าโอเปียกหมดเลยรองเท้าเนาะ ดูขอโทษนะครับ <laughs> รองเท้าเปียกหมดเลย อยู่ในกระท่อมนี่นะ หลบในกระท่อมแต่ว่ามันก็ ลมแรงนะ มันสาดเข้ามาเนาะ สาดเข้าไป ในกระท่อมเนี่ย รอบๆนี่มันเอาไม่อยู่เนาะ หลังคาอย่างเงี้ย ละออง เปียกหมดนะ ดูน้ำเมื่อก่อน ตอนยังไม่ตกเนี่ย ตรงนี้ยังเดินลงไปได้อยู่นะ มันไม่มีน้ำเนาะ นี่น้ำมันไหลลงมาเนาะ เซาะลงมาตรงนู้น โอเค เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะ เดินทางเข้าในหมู่บ้านเนาะ นู่นอยู่ทางโน้นเนาะ หมู่บ้านอยู่ทางโน้น ไว้โลด โอ้มันลื่นนะครับ ถนนมันลื่น นี่จะเป็นไร่มันสำปะหลังเนาะ อยู่ด้านซ้ายนี่นะครับ ซ้ายมือ ฝนลงฝนตกมานี่ก็เขียวนะครับ ฝนก็ยังปล่อยๆอยู่เนาะตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเนาะ เนี่ยต้นไม้พวกนี้เนี่ยอายุนี่ ยี่สิบสามสิบปีนะครับเนี่ยก็จะได้โตขนาดนี้เนี่ย เห็นต้นไม้ที่ยืนต้นอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ใช้เวลาน้อยๆเนาะ สมัยก่อนนี่มันก็มีเยอะอยู่นะต้นไม้แบบนี้เนาะแต่ตอนนี้เขา เขาตัดออกไป ทำไร่ทำไอ้นี่หมดแล้วเนาะมันก็เหลือไม่กี่ต้นเนาะ ที่ยังแบบ เนี่ยบางต้นก็ยืนต้นตายอยู่นะเขายังไม่เขาไม่ได้ตัดนะต้นนั้น เนี่ย ปลูกมันสำปะหลังด้วยมีเอ่อปลูกต้นมะม่วงด้วยเนาะตรงนี้ ถนนดินแดงนะ เป็นเอ่อดินแดงลูกรังนะเนี่ย เละหมดเลยนะครับเจอเจอฝนมานี่เละนะครับเนี่ย ลื่นครับ มอเตอร์ไซค์ต้องค่อยๆขับนะผิดลายนี่ล้มได้เหมือนกันนะเนี่ย ฝนแห้ง <laughs> โอ้ย ที่พ่อกลับมาเกิดบ่ได้วะ ครับ ฮะ ที่พ่อกลับมาเกือบบ่ได้วะฝนตกแห้งไหม
ว่า
ครับ
ว่ามัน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 น้ำท่วมศาลาบ่
โอ้ยท่วม <laughs>
ได้ได้พ่อตอนที่มันท่วม
ฮะ
ขอบ้างนะ
เอออยู่ในนี่แหละโอเค
เดี๋ยว ไฟไม่เห็นนะ
ปิดคลิปก่อน
ไม่อ่ะ
ปิดคลิปก่อนสวัสดีครับก่อน <laughs> เอ็ม เจ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ฮะ น้ำไม่ไหล